ไม่ได้ดู ทีนี้นะครับงวดต่อไปเนี่ยนะครับงวดต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าในในส่วนของเลขไม่ใช่เลขคำนวณไม่ใช่เลขสถิตินะครับเป็นพฤติกรรม ถ้าถ้าจะว่าเป็นเลขสถิติก็ว่าได้นะครับเป็นพฤติกรรมของตัวเลขผมเคยพูดไว้แล้วนะครับว่างวด งวดตั้งแต่ตั้งแต่คือคือปีนี้เขาไม่พลาดเลยยังมานะยังมายังมาอยู่งวดต่อไปนะครับงวดต่อไปก็คือ วันที่ วันที่สิบหกมิถุนายนวันที่สิบหกมิถุนายนเขาจะเอาตัวนี้ออกมานะครับพี่อ่ะเจ๊เตยออกไปก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> หลบไปก่อนเอาฟับเออเอาตัวนี้ไม่รู้ว่าไอตัวเต็มๆผมเขียนไว้เขียนไว้ตรงไหน เอาตัวนี้ก่อน อืมรอผลเห็นไหมรอผลไม่เป็นไรเอาตัวนี้แหละง่ายดี ใช้ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ งวดต่อไปนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนผมบอกไว้ก่อนรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อถูกรางวัลเลขท้ายสองเออเลขท้ายสามตัวสองตัวก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ งวดเมื่อเมื่อสักครู่นี้มันมีศูนย์กับหกเคยพูดกันแล้วว่าไอ้ตัวเลขหกกลับเป็นเลขเก้านะครับก็เลยว่ากลายเป็นศูนย์กับเก้าก็ได้ศูนย์กับหกก็ได้ถือว่ายังยังเข้าอยู่นะครับยังเข้าอยู่ยังเดินอย่างน้อยๆก็คือเลขศูนย์มาอ่าเลขศูนย์มาเลขต่อไปนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนจะเอาของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับไปออกในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนของปีหกปีหกหกคือปีนี้นะครับจะมีศูนย์และสองเดี๋ยวผมไม่ผมเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันอีกทีนึงเดี๋ยวพูดตอนนี้ต้นๆคงจะลืมนะครับคงจะลืมเดี๋ยวเจ้ามือเนี่ยถ้าพูดมากไม่ได้นะเดี๋ยวเจ้ามืออั้นไว้ก่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจ้ามืออั้นไว้ก่อนแล้วเออไอ้นี่มันเข้าเก้างวดแล้วเนี่ยงวดนี้เป็นงวดที่สิบนะงวดวันที่สิบหกเนี่ยเป็นงวดที่สิบนะครับ นะฮะงวดต่อไปจะมีศูนย์มีศูนย์และสองระหว่างศูนย์กับสองตัวไหนจะมาอืมระหว่างศูนย์กับสองตัวไหนจะมา ท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ดูอยู่ งวดเมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้ ก็เห็นเห็นกันอยู่ ผมบอกไปแล้วนะ สามสี่ งวดติดติดนะครับก่อนหน้านั้นผมยังไม่ได้บอกเพราะต้องดูก่อนว่าเออมันเข้าไหมมันเข้าไหมมันเข้ามาหลายหลายงวดติดถึงนำเสนออ่าตอนนี้นำเสนอได้แต่ว่า เก้างวดเมื่อสักครู่นี้หนึ่งมิถุนายนเป็นงวดที่เก้าที่เข้านะครับที่เข้าถ้าเข้าวันที่สิบหกมิถุนายนจะเป็นงวดที่สิบ นะจะเป็นงวดที่สิบงวดนี้มีศูนย์และสอง ศูนย์และสองท่านคิดว่าตัวไหนน่าจะมาครับ ศูนย์และสอง ผมเคยบอกแล้วเดี๋ยวผมตัดคลิปนะผมบอกว่าถ้าเป็นผมผมจะเล่นศูนย์ใช่ไหม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนผมบอกว่าศูนย์ หนึ่งถ้าผมเล่นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หกเอ่อศูนย์ เก้า ศูนย์ หกถ้าถ้าหกก็คือหก หกอะไรนะหก หนึ่ง หก เก้าแล้วก็หก หกใช่ไหมอืม ประมาณนี้ถ้าผมเล่น มันก็มา ถูกอยู่นะเดี๋ยวตัดคลิปไล่เรียงกันอีกทีหนึ่ง อ่า เก่งผมได้หก หกงวดใช่ไหม หกงวดติดแล้วหกงวดวันที่สิบหกอ่ะมาบอกด้วยนะพี่มาบอกด้วยมาเทียบเทียงกันทุกคนมีสูตรของตัวเองนะครับอยากจะเอ่อจริงๆมาแบ่งปันกันดีกว่า มาแบ่ง ปันกันเพราะว่าบางทีเนี่ยสูตรตัวนี้ไม่ใช่สูตรหรอกคำนวณตัวนี้พฤติกรรมแบบนี้มันจะมาแค่ตัวเดียวนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาเพราะฉะนั้นเราจับมั่วเออผมใช้คำว่ามั่วนะจับมั่วเอา อืมหรือไม่ก็จับทั้งทั้งหมดเลยหรือเป็นวิ่งลูดไปหาซื้อลอตเตอรี่มันยากมากต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเด่นๆมาใครแม่นๆอย่างเงี้ยมาจับคู่เอานะครับขอบคุณทาง YouTube นะคอมเมนต์เข้ามา อืม มีไหมครับ อ่ะแค่นี้เนาะ <laughs> ไลฟ์สดไม่มากเพราะว่าตอนนี้หลายคนกำลังฉลองกันอยู่นะครับกำลังฉลองฉลองกันอยู่ เจอ่า เจวาเจวาครับเป็นไงบ้างเจวาถูกหวยไหมร่ำรวยไหมเออร่ำรวยหรือเปล่า แต่แป๊บหนึ่งนะ เป็นไงบ้างครับ งวดต่อไปนะครับตามที่ผมบอกให้ตรงนี้ก่อนเอาไว้ให้ดูเอาไว้ดูก่อน พฤติกรรมของเขาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ งวดต่อไป เอ่อกระดาษกระดาษ กระดาษของเจ๊ได้แล้วนะของเจ๊เจ๊เตยนะครับเจ๊เตยได้แล้วของเจ๊เตยได้แล้วนะครับเดี๋ยวงวดต่อไปจะเขียนอีกต่อไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง งวดต่อไปเนี่ยมันจะมี นะมันจะมีศูนย์ มันจะมีศูนย์แล้วก็สองนะครับงวดต่อไปมีศูนย์และสองระหว่างศูนย์กับสองเนี่ย ตัวไหนน่าจะมาครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับสิบหกมิถุนายน อ่าศูนย์และสอง ถ้าเอาตามเดิมถ้าเอาตามเดิมนะเอาตามเดิม เอาตามเดิมจะไล่แบบไหนลองไล่แบบ ลองไล่แบบเดิมก่อนนะครับลองไล่แบบเดิมก่อนจะมีจะเป็น ศูนย์แปดอ่าศูนย์แปดเอามีศูนย์ศูนย์อีกอ่าศูนย์ศูนย์มันออกไปแล้วนี่เลขเลขหน้าไอ้เลขท้ายเลขหน้าเลขหน้าสามตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยเออแล้วก็ศูนย์เจ็ดอ้าว ศูนย์เจ็ดแต่ถ้าสองมาจะเป็น อ่าสองแปด สองศูนย์ สองอ่าสองเจ็ดอ่าสองเจ็ดประมาณนี้ เนี่ย อืมประมาณนี้เห็นไหมครับ ขออนุญาต เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ่อถ้าศูนย์มา ศูนย์หกเนี่ยไม่น่าจะมาเนาะ ศูนย์หกตัดทิ้งเพราะว่าเออศูนย์หกได้อยู่นะ เนี่ยตัวนี้ตัวของเจ๊ของของเจ๊เขานี่ศูนย์หกมันมีศูนย์หกอยู่ อ่าศูนย์หกหน่อย เอาเอากันไว้ก่อนเอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งตามหมดนะ ศูนย์หกเพราะว่าอะไรผมเอ่อศูนย์หกศูนย์เก้าอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาหกเอาเอาลงมาอย่างเงี้ยมันมันเป็นเป็นเลขเก้าตีลังกาเป็นเลขหกไปเลยเพราะว่าศูนย์เก้าเนี่ยมันไม่น่าจะออกอีกแล้ว ไม่น่าจะออกหรอกเพราะว่าทั้งงวดหน้าออกศูนย์เก้าผมก็หงึดอีหลีเลยผมบอกแล้วว่าหงึดอีหลีเพราะว่า งวดงวดที่แล้วเนี่ยเก้าศูนย์สามใช่ไหมเก้าศูนย์สาม อืม งวดที่แล้วเก้าศูนย์สาม โอเคไหมแบบนี้ น่าจะโอเค ถ้าซื้อนะแต่ว่า ต้องดูก่อนนะต้องดูว่า ดูเลขสถิติควบคู่กันไปด้วยแต่สูตรนี้นะครับแบบนี้ มันถูกมาเก้างวดแล้วมันมาเก้างวดแล้วไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า งวดถ้าเข้านี่งวดที่สิบเลยนะ ถ้าสายวิ่งเนี่ยลองลงทุนอีกครั้งหนึ่งผมผมพูดเมื่อวานเมื่อเมื่อตอนเช้าสายเนี่ยเคยพูดว่าหลายครั้งแล้วลองลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงดู พี่น้ำทิพย์ได้เก้าเจ็ดหนึ่งสอง ใบ ใบล่างวันที่สี่ ผิดตัวเดียวอ๋อผิดตัวเดียวใช่ไหมเสียได้ต่างสองใบแน่ดวงยังไม่ถึงเรานะครับดวงยังไม่ถึงยังไม่ถึงดวงไม่ถึงวันของเราสักวันหนึ่งอ่ะพี่ สักวันนึงสักวันหนึ่งพี่น้ำทิพย์ มันต้องเป็นของเป็นวันของเราบ้างแหละ <laughs> สักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราใช่ไหมเออโอเคนะ โอเคแค่นี้แหละไม่ไม่ไม่นานไม่นานคุยแค่หอมปากหอมคอแล้วมาบอกมาเล่ากันสู่กันฟังเดี๋ยวเลขสถิติ อื่นๆค่อยไล่เรียงกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะดูว่าอืม งวดต่อไปวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยจะมีตัวไหนเด่นบ้างแต่งวดนี้นะครับ